อ้าวพี่เกียร์
อ้าวปันปันอันเล็กภาคเร็ว ปันปัน <laughs>
ปันหา
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหวานเอาเอายิ้มด้วย
ยิ้มด้วยอ่ะเอ้ย เนาะไปให้อาปิ่มดูเนาะอาถ่ายแม่ปันปันด้วยอ่าแม่ปันปัน
น่ะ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 ยิ้มยิ้ม
เออ
ยิ้มยิ้ม
อืม
เดินเดินเดิน
มันปันกินมาปันจะกำลังจะงีบเลย
<laughs> เออ
ดีนะไม่งงแง
เนาะน่ารับแขกด้วยเนาะอือฮะเอ้ย
หน้ายิ้มตลอดเลยอ่ะ
ขยิบตาด้วยอ่ะอือฮะ
ไม่เอาค่ะไม่เอามือเข้าปากนะคะลูก
อืมอาปิ่มอยากมาเยี่ยมเนาะ
อาปิ่มอยากมาทำไมอาปิ่มไม่แอบมุดใส่กระเป๋ามา
อืม งานยุ่งเดี๋ยวพี่แอนนั่นนี่เอา
พี่อันเป็นลมเลย
อืม
พี่ปิ่มมา
อ๋อ <laughs> พี่แอนปั้นซาลาเปามาฝากด้วยนะเดี๋ยวลง
ควง
น้องปัน
ไปกินนะ
จริงป้า
เออ
โอ
พี่แอนปั้นซาลาเปามาฝากปันปันด้วยแหละอ่าฮะ
้ย
เอ๋เล่นตาเอ๋เร็ว
ปันปันก็กินเป็นหนึ่งลูกอยู่ตรงนี้
<laughs>
สองลูกอยู่ตรงนี้นะ
ปันปันขาปันปันขา
ปันปันค่ะยิ้มสิลูก
ตาเอ๋เร็วตาเอ๋เร็วยิ้มเร็ว เอา อุ้ยตาสองจานสวยสวยตาเอ๋ ตาเอ๋
อันนี้เพิ่งแอบหนีบขนตาขนตาเพิ่งยาว
เอ๋
โอ้ยเหรอเพิ่งมีผลตายลูกเหรอ
จะได้งอนงอน
อ่าฮะอื
สาวตาหวาน
ม อืมเอ้ยเอ้ยขยิบตาซ้ายขยิบตาขวาด้วยอ่ะเนาะ
ใช่ไหมคะ โอ้โห ไหน FaceTime กับอาปิ่มสิ แม่อาปิ่มโทร
FaceTime
อาปิ่ม on
อาปิ่มทำงานเอ้ยตอนนี้ตอนมืดเนาะ
มืดแล้ว
มืดแล้ว jet lag ไหมคะ
อืม ไม่วันหนึ่ง
โอ้โหวันเดียวเองเหรอ
อือฮะพอยังอาปิ่มชื่นใจหลานยังเนี่ย
ยังหลานเด็กน่ารักอยู่
โอ้เสียง
เอ๊ะ เอางงงง
<laughs> มือเบี้ยว อ่ะ พอแล้วเนาะอาปิ่มเนาะ พอแล้วเนาะ
อาปิ่มบอกอยากเห็น
ป้าสวงเมื่อยละป้าสวงเมื่อย
เป็นอาแล้วกันนะ